ซันซินแชมพูสูตรบำรุงผมเสียในทันที ซันซิน ซันซิล ผลิตภัณฑ์แชมพูที่ดูแลเส้นผมของสาวไทยมาอย่างยาวนานคิดค้นและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์โดยช่างผมชื่อดังระดับโลกเพื่อตอบโจทย์ปัญหาผมทุกประเภทเพื่อให้ผมสวยพร้อมอยู่เคียงข้างทุกสถานการณ์และทุกโมเมนต์ ซันซิน Damage Restore แชมพูสูตรบำรุงผมเสียในทันที เป็นสูตรเติมเต็มความชุ่มชื้นป้องกันเส้นผมพันกัน Active Infusion ที่มีเคราตินช่วยให้ผมแข็งแรงพร้อมอะโวคาโดยอช่วยฟื้นบำรุงผมเสีย มีวิตามินรวมช่วยปกป้องผมจากมลภาวะ ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียอย่างล้ำลึกตรงจุดทำให้ผมของคุณกลับมานุ่มสลวยในทันที สีชมพู Smooth Manageable ผมมีน้ำหนักจัดทรงง่าย สีเหลือง Soft Smooth ผมนุ่มลื่นสลวย สีส้ม Damage Retore สูตรบำรุงผมเสียในทันที สีเขียว Healthy Along ผมยาวสวยสุขภาพดี สีม่วง Perfect Straight ผมตรงสวยสมบูรณ์บูรณ์รบกวนลูกค้ากรุณาอ่านรายละเอียดก่อนสั่งนะคะ เพื่อนรักที่ได้รับสินค้าทางร้านแล้ว เมื่อคุณลูกค้าได้รับสินค้าแล้วรบกวนถ่ายใบแปะหน้ากล่องให้เห็นแบบชัดเจนและอัดคลิปวิดีโอก่อนเปิดกล่องพัสดุไว้ด้วยค่ะเพื่อป้องกันการผิดพลาด ถ้าหากเพื่อนรักต้องการทำเรื่องเคลมกรณีได้ของไม่ครบ ส่งขาด ส่งผิดหรือมีตำหนิแต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานทางร้านจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นระยะเวลาในการต้องการส่งเคลมสินค้ากลับทางร้านเมื่อคุณลูกค้าได้รับสินค้าแล้วหากเกิดในกรณีได้ของไม่ครบส่งขาด ส่งผิดหรือมีตำหนิทางร้านจะรับเคลมสินค้าภายใน เจ็ด วันหลังจากคุณลูกค้าได้รับสินค้าหากเกิน เจ็ด วันแล้วขออนุญาตไม่รับเคลมสินค้าทุกกรณีค่ะ พัสดุจัดส่งภายใน สองถึงสี่ วันหลังจากตัดรอบสินค้าแล้วสินค้าจะตัดรอบทุกเที่ยงคืนสั่งหลังเที่ยงคืนส่งวันถัดไปนะคะหลังจากสินค้าอัปเดตเลขพัสดุเข้าระบบแล้วลูกค้าต้องนำเลขพัสดุไปติดตามสถานการณ์จัดส่งกับทางขนส่งเองขนส่งทางร้านเป็นระบบสุ่มส่งแค่รอบเดียวต่อวันคือรอบ สิบแปด ศูนย์นาฬิการบกวนเพื่อนรักอ่านรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจนก่อนสั่งทางร้านขอสงวนสิทธิการคืนเงินคืนสินค้ากรณีที่สั่งไปแล้วและมีการใช้งานสินค้าแล้วนะคะกรณีสั่งหลายชิ้นจำนวนเยอะๆให้กดใส่ตะกร้าไว้ก่อนแล้วค่อยกดสั่งซื้อรวมเป็นบิลเดียวร้านหยุดวันอาทิตย์สินค้าที่ได้รอบส่งวันอาทิตย์จะเลื่อนส่งเป็นวันจันทร์แทนนะคะขอบคุณที่มาใช้บริการค่ะ